ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาแต่ละวันมีขึ้นมีลงขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มีผลกระทบ ราคาตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนได้ตามสาเหตุและปัจจัยของแต่ละพื้นที่ สรุปราคาขายส่งผักวันนี้ ราคาขายส่งพืชผลทางการเกษตรประจำตลาดกลางสินค้าเกษตรวันนี้วันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ผักกาดขาว ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว ราคาขายส่งวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบ ราคาขายส่งวันนี้ แปดถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน ราคาขายส่งวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้า ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้า ราคาขายส่งวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว ราคาขายส่งวันนี้ หกถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาว ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ ราคาขายส่งวันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก ราคาขายส่งวันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย ราคาขายส่งวันนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง ราคาขายส่งวันนี้ หกสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี ราคาขายส่งวันนี้ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายดอก ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายขาว ราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายเขียว ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน ราคาขายส่งวันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่า ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นกระเทียม ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาว ราคาขายส่งวันนี้ สองบาทหกสิบสตางค์ถึงห้าบาทต่อลูก ลูกมะกรูด ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย ราคาขายส่งวันนี้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบ ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว ราคาขายส่งวันนี้ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ ราคาขายส่งวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้ง ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ ราคาขายส่งวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา ราคาขายส่งวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเชอรี่ ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู ราคาขายส่งวันนี้ สิบหกถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา ราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม ราคาขายส่งวันนี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบงู ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก ราคาขายส่งวันนี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ ราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงกวา ราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน ราคาขายส่งวันนี้ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม ราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกมันสดดำราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบถึงสี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายส่งวันนี้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองราคาขายส่งวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียวราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายส่งวันนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายส่งวันนี้ สิบแปด บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ไผ่หวานราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวราคาขายส่งวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคาขายส่งวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ยอดผักกระเฉดมัดเล็กราคาขายส่งวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อมัด สายบัวลอกราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก ราคาขายส่งวันนี้ แปด บาทต่อกรัม มะรุม ราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขจร ราคาขายส่งวันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักก้านจอง ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกแค ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักติ้ว ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ใบกระโดน ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ใบสะเดา ราคาขายส่งวันนี้ สิบ บาทต่อกรัม ใบยะนาง ราคาขายส่งวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักโขมป๊อปอาย ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี ราคาขายส่งวันนี้ แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟาง ราคาขายส่งวันนี้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบถึงสามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมแห้ง ราคาขายส่งวันนี้ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง ราคาขายส่งวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดกระด้าง ราคาขายส่งวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเป๋าฮื้อ ราคาขายส่งวันนี้ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผัก ราคาขายส่งพืชผลทางการเกษตร จากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลราคาก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงชัยหัวใจเกษตร อัปเดตคลิปดีๆมีประโยชน์ทุกวัน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ